โอเค
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่บาสก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของเรา หรือว่าของเล่นตัวใหม่ครับ นี่ก็คือมีดนะฮะหลายคนว่าสงสัยมีดอะไรใช่ไหมพี่วุฒิ
อ่า
แต่ว่านี่เรามี ของเล่นอีกอย่างนึง
นี่คือ
นี่คือภาษาอังกฤษเรียกว่า
คืออะไรกุญแจกุญแจเหรอกุญแจรถยนต์ <laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า flint หรือภาษาไทยเรียกว่าหินเหล็กไฟนะฮะ ก็จะมาสาธิตวิธีการจุดไฟแล้วกัน
อ่า
จุดไฟแบบยาก
จุดได้จริงหรือเปล่าเนี่ยโม้เปล่า
ทำไมเราไม่ซื้อไอ้ไฟแช็กกับพี่วุฒิ
ฮะ
นะ
ไฟแช็กมันหายบ่อยไงคนยืมคนยืมแล้วก็ส่วนใหญ่หาย
โอเคนะ วิธีก็คือ ไอ้อย่างเงี้ยง่ายๆแล้วก็คือจุดออกมา
อ่ะอ่ะ
เห็นไหมฮะอ่า
โอ้
โอเค เรามาจุดไฟกัน ติดแล้วฮะ แค่นี้นะ
โอ้ติดแล้วติดแล้ว นี่ เอาบัสเสียฟอร์มแล้วเนี่ย
ติดแล้ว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 นี่ไง
โอ้โห
เอา แค่นี้ฮะง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ของเล่นเรา
ไหน ไหนไหนมาลองดิลองดิลองดิ ต้องเล่นบ้าง
พี่วุฒิพี่วุฒิอยากเล่นเหมือนกันนะครับ ไหนพี่วุฒิโชว์
ติดปะเนี่ย ต้องทำยังไงวะ
ไกลละไกลละพี่วุฒิ
ไม่เห็นติดเลย โอ้โอ้ติดแล้วติดแล้วโอ้โห
โอ้โห ไฟครับไฟเผาบ้านนะเผาบ้าน อู้
สองตัวนี้มันเล่นอะไรวะเดี๋ยวแม่งโดน